โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมOhBankzนะฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Defender นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ AFK นะครับใน โหมด Story คุณผู้ชมเพื่อหาเพชรนั่นเองนะฮะ ซึ่งจำนวนเพชรที่เราได้นะตกอยู่ที่วันละ 7,200 เพชรนะคุณผู้ชม ซึ่งเยอะอยู่นะ 7,200 เพชรเลยนะครับ วิธีนี้ก็สายฟรีไม่ต้องใช้อะไรคุณผู้ชม คุณผู้ชมใช้เพียงแค่โปรแกรม Auto Click นะฮะ ไม่ใช่สิแอปพลิเคชัน Auto Clicker ครับ ส่วนแอปที่ผมเล่นอยู่จะเป็นแอป Mumu Player นะคุณผู้ชมก็จะเป็นพวกEmulator ในคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง วิธีการ AFK เนี่ยใน Emu กับมือถือเหมือนกันเป๊ะครับคุณผู้ชมนะเหมือนกันเลยครับ ไปครับเราไปที่ Story ฮะคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยก็ไปโหลด Auto Clicker มานะคุณผู้ชมโหลดใน Play Store ของเรานะจะเป็นรูปมือเหลืองๆจิ้มโทรศัพท์ครับ ติดตั้งเสร็จกดเข้าไปครับ กดเรื่องอันที่2นะ มันจะเป็นแบบว่าใช้งานหลากหลายเป้าหมายนะครับ เฮ้ยนึกว่าโหลด ไปคุณผู้ชมเข้าไปเลยฮะ ให้เลือกเป็นด่านแรกนะ normal นะคุณผู้ชมเพราะว่า มันลงอันไหนมันก็ได้30เพชรครับ <laughs> ก็ลงด่านแรกแหละจบไวดีครับ แล้วก็มอน easy ด้วยครับ โอ้สุ่มเกิดตรงไหนวะเนี่ย หาทางไม่เจอเจอแล้วครับผู้ชม ให้เรามาตรงทางเข้านะผู้ชมตรงนี้เลยฮะ วางตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ ลืมบอกคุณผู้ชมนะให้จิ้มแบบนี้ก่อนเห็นป่ะ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นหน้าต่างตรงเนี้ยมันจะมีตุ่มๆสี่ตุ่ม ตุ่มๆเลย มันจะมี4ปุ่มเด้งขึ้นมาตรงนี้คุณผู้ชม ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมันคือมันบั๊กนะครับ ให้ออกเข้าใหม่ กด leave game เลย ออกเข้าใหม่ครับ มันจะบั๊กบ้างเป็นบางครั้งครับ บั๊กแล้วออกเข้าใหม่ครับคุณผู้ชม แค่นั้นเองครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถวางตัวละครได้ครับ รอบนี้จะบั๊กไหมเนี่ยเอ้ย เกิดตรงทาง ออกมอนพอดีเลยฮะ อ้าว บั๊กอยู่ดีเหรอ <laughs> เฮ้ย บั๊กสองรอบเลยว่ะ คุณผู้ชมจะได้ต้องถามพี่ครับพี่ครับทำไมปุ่มเริ่มต้นผมมันไม่ขึ้นอะไรเอ้ย ปุ่มกดวางตัวละครทำไมผมไม่ขึ้นนี่ไง ผมตั้งใจ เกิดข้อผิดพลาดคุณผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยเปล่าอะแม่งจังหวะได้พอดีฮะ รอบนี้เหรอวะ ฮะ เฮ้ย ปกติผมออกเข้าใหม่ประมาณ2รอบนะมันใช้งานได้เลยนะฮะ เอ้ยไม่ได้ใช้งานเด็ ปุ่มกดวางตัวละครมันขึ้นนะ อันนี้คือ รอบที่4แล้วนะ โอ้โหนี่คุณผู้ชมมันต้องขึ้นปุ่มแบบนี้ฮะ สู้ๆนะถ้าเกิดมันไม่ขึ้นก็ออกเข้าใหม่เรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นนะ ออกเข้าใหม่ก็กดตรงนี้นะคุณผู้ชมกด3จุดกดรีบกินเกมเข้าใหม่นะครับ อ่ะมา โอ้โหสำเร็จสักทีกดปุ่มบวกครับ เลือกวางตัวละครที่เราต้องการครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นปุ่มเลือกตัวละครอ่ะ ปุ่มถัดไปเป็นปุ่มวางครับ เราก็หาตำแหน่งที่เราต้องการให้มันวางนะเช่นเอ้ยผมยืนตรงนี้แล้วกัน แล้วแต่คุณผู้ชมนะคุณอาจจะยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วแต่คุณนะแต่ผมยืนตรงนี้แล้วกัน ปุ่มแรกเป็นปุ่มเลือกตัวละครนะครับปุ่มที่2เป็นปุ่มเลือกพื้นที่นะปุ่มที่3เป็นกดยืนยันการวางนะครับ ลองดูได้ไหมเรียบร้อยคุณผู้ชม ปุ่มที่4ครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น3วินะประมาณ3วิ เป็นปุ่ม คลิกตัวละครอีกครั้งนะคุณผู้ชมเพื่อให้มันขึ้นหน้าต่าง UI ในการอัปเกรดนะครับ โห พี่ก็มาไวไปไวฮะขึ้นมาแล้ว ปุ่ม5ครับปุ่มอัปเกรดครับคุณผู้ชม จริงๆอะผมอยากทำคลิปนานมากคุณผู้ชมแต่ว่า <laughs> เกมนี้เขาแก้วิธีหาเพชรแบบ หาเพชรผู้เล่นน่ะเก่งมากครับคุณผู้ชม แก้ สุ่มจุดเกิดแก้นู่นแก้นี่แก้นั่นครับแต่วิธีนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้แล้วกัน เขาแก้เก่งมากคุณผู้ชม อะไรผู้เล่นหารายได้ฮะหาเพชรได้แม่งโอ้โหแก้หมดเลยฮะ ดีนะยังเหลือวิธีนี้ให้เราอยู่นะคุณผู้ชม ก็ story นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน15 wave ครับก็แป๊บเดียวแหละ ก็ตกรอบแล้วประมาณ6นาทีคุณผู้ชมก็ ชั่วโมงหนึ่งก็10 10 รอบเนาะ รอบละ30ตีไปวันหนึ่งก็ 7,200 เพชรครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดได้หลายจอคุณผู้ชมก็คูณไปดิ จอหนึ่ง 7,200 อีกจอหนึ่งก็ 7,200 คูณไปเรื่อยๆฮะเปิดสัก100จอฮะ เปิด10จอก็ เท่าไหร่วะ 72,000 ป่ะ เออใช่ใช่ใช่ คุณก็คูณไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมอันนี้เราสามารถวางตัวละครเพิ่มได้นะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ลากบวกเหมือนเดิมครับ เช่นผมจะวางนัตสึเพิ่ม เลือกพื้นที่วาง ปุ่ม8ยืนยันการวาง ปุ่ม9ปุ่ม10อัปเกรดดูซิมันจะอัปเกรดได้ป่ะ ก็ปกติผมวางตัวเดียวมันอัปเกรดได้แต่วาง2ตัวมันไม่อัปเกรดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ดูซิมันจะอัปเกรดให้ไหม แต่จริงๆวางตัวเดียวก็ผ่านแล้วครับ ถ้าเกิดเรามีตัวละครที่ดีอย่างเช่นตัวละครระดับ mythic ก็จะสบายครับ แต่ Legendary ก็ เล่นได้เหมือนกันครับเช่นแฟรงกี้อย่างเงี้ยก็ลองแล้วแฟรงกี้ก็ได้เหมือนกันครับ ปุ่มสุดท้ายครับผู้ชมก็เป็นปุ่ม Play Again นะครับหรือว่าเล่นซ้ำอีกครั้งนะฮะ แล้วเกมนี้คือดีมากนะผู้ชม Play Again ปุ๊บ เราเกิดจุดเดิมเลย คือเราไม่ต้องวิ่งไป setting จุดใหม่คุณผู้ชมคือเราค้างอยู่จุดไหนปุ๊บมัน Play Again เราเกิดจุดนั้นอยู่ที่เดิมครับ นะ แล้วก็ปล่อย AFK นะคุณผู้ชม24ชั่วโมงครับรอรับ 7,200 เพชรฮะ สบายๆอะครับ ผมก็ไม่รู้จะตั้งค่าไงคุณผู้ชมพอดี ถ้าเกิดผมตั้งค่าตัวเดียวเอ้ยถ้าเกิดผมวางตัวเดียวปุ๊บมันจะอัปเกรดได้คุณผู้ชมแต่ถ้าเกิด วาง2ตัวขึ้นไปปุ๊บมันไม่อัปเกรดให้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นที่ความเร็วในการ setting ครับแต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชม วางตัวเดียวก็ผ่านแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปสอน AFK นะครับหาเพชรในด่าน story นะครับคุณผู้ชม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะฮะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลืมบอกเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมสามารถ <laughs> คอมเมนต์ด้านล่าง description ได้นะครับว่าเอ้ยพี่ตั้งค่าอย่างนี้ดิจะได้อัปเกรดได้แนะนำกันได้นะครับผมโอเค คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ